ในคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิว เข็มขัดของมาสค์ไรเดอร์ผู้มีมิตรภาพและพลังต่อสู้ในระดับ cosmic DX FOURZE Driver
ซึ่งกล่องที่ผมจะนำมารีวิวให้ทุกคนดูในวันนี้ บอกเลยว่ามีความเก่าแต่เก๋าเป็นอย่างมาก ดูจากสภาพรอบๆ และใบปลิวของของเล่นที่ยังคงเป็นภาษาไทยอยู่
ซึ่งของที่เราจะได้มาก็จะมี DX FOURZE Driver Switch Rocket และต่อด้วย Launcher Switch Drill ปิดท้ายด้วยเรดาร์ครับ
ซึ่งสวิตช์แต่ละอันจะมีเสียงพลังและท่าไม้ตายที่ต่างกันออกไป อยู่ที่ว่าเราจะ mix and match เลยครับ
และตะโกนออกมาให้สุดเสียง
อวกาศมาแล้ว แปลงร่าง เข้า